สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 8:37 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการเลี้ยงแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายทรงติดตามผลวิจัยโครงการรักษาสายพันธุ์แท้และผลิตลูกผสม 3 สายพันธุ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้วิจัยร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาผลิตแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลสายพันธุ์แท้และแพะพันธุ์ลูกผสมให้แข็งแรงใช้ประโยชน์ได้ดีทั้งเนื้อและน้ำนมโดยในปี 2556 ผลิตแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลซึ่งจะต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์คุมฝูงใหม่ส่วนการผลิตแพะพันธุ์บาบารีผลิตลูกแพะไม่ได้เพราะสภาพอากาศไม่เหมาะสมจึงนำไปดูแลที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์เชียงรายส่วนแพะสายพันธุ์ลูกผสม 3 สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์แบล็กเบงกอลซาแนนและลูกผสมซาแนนพื้นเมืองปีที่แล้วได้ลูกแพะ 4 ตัวจากที่ตั้งเป้าไว้ 30 ตัวเนื่องจากนำแพะลูกผสมซาแนนพื้นเมืองเพศเมียเข้าโครงการช้า ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านดงป่าสักตำบลบ้านได้อำเภอแม่สายทอดพระเนตรแปลงผลิตผักชุมชนและพื้นที่เตรียมก่อสร้างโรงคัดบรรจุผักปลอดภัยของชุมชนที่มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริร่วมกับมูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์และอบต.บ้านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่คัดบรรจุผักที่ได้มาตรฐานของกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมให้ปลูกผักพื้นบ้านปลอดสารเคมีโรงคัดบรรจุผักแห่งนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดในปีนี้มีกรรมวิธีในการคัดและบรรจุผักที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระบบการจัดการคุณภาพการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับชุมชนและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ต่อจากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานของโรงคัดแยกเมล็ดพันธุ์ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริซึ่งได้ปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชให้เกษตรกรมีพืชสายพันธุ์ที่ดีทนต่อโรคและแมลงผลผลิตดีปีที่ผ่านมาผลิตเมล็ดพันธุ์พืชผักต่างๆได้ 28 ชนิดบรรจุซองพระราชทานแจกจ่ายราษฎรกว่า 700,000 ครัวเรือนส่วนโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนปีที่ผ่านมามีสมาชิกเข้าร่วม 16 หมู่บ้าน ผลิตเมล็ดพันธุ์น้ำเต้า ฟักแฟง ถั่วพู คะน้า กวางตุ้ง ฟักทอง และบวบหอม สะสมเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ และโครงการช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย และยังช่วยให้มีเมล็ดพันธุ์ผักสำรองเพียงพอตามพระราชประสงค์ รวมถึงนำเมล็ดพันธุ์พืชผัก 15 ชนิด ไปเก็บและอนุรักษ์ไว้ที่ธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชโลกสวาบาร์ประเทศนอร์เวย์นอกจากนี้ได้ขยายโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน เพื่อให้มีผักบริโภคในครัวเรือน หากเหลือสามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริม มีผู้เข้าร่วมโครงการ 80 หมู่บ้านในอำเภอแม่สาย อำเภอแม่จัน อำเภอเมือง อำเภอเชียงแสน โอกาสนี้คณะผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถแทรกเตอร์รุ่น M95 พร้อมอุปกรณ์ และรถเทรลเลอร์พ่วงไว้ใช้ในศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เวลา 12:14 น.ประทับรถพ่วงแทรกเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มหาวิทยาลัยร่วมสนองงานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมาตั้งแต่ปี 2552 ระยะแรกทดสอบพื้นที่โดยนำพืชในภาคเหนือมาทดลองปลูก และคัดเลือกพัฒนาพันธุ์พื้นเมืองให้ดีขึ้น สามารถต่อเชื้อพันธุ์เพื่อแจกจ่ายเกษตรกรได้ในปี 2556 ดำเนินงาน 5 โครงการ ได้แก่พัฒนาและปรับปรุงพันธุ์พืชผักที่เหมาะสมเขตภาคเหนือตอนบน ทดสอบความเสถียรของพันธุ์พืช ผลิตเมล็ดพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ดี โดยใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาในเขตภาคเหนือ 4 จังหวัด โดยมูลนิธิชัยพัฒนาสนับสนุนงบประมาณ เมื่อได้ผลผลิตจะส่งมอบให้กับมูลนิธิทุกปี การปลูกมะเขือเทศผลสดเพื่อจำหน่ายทั้งปี และผลิตต้นกล้าไม้ผลพื้นเมืองในปีนี้กำลังเริ่มโครงการบริหารจัดการควบคุมศัตรูพืช โดยใช้สารชีวพันธุ์ สารสกัดจากพืชควบคุมแมลง รวมทั้งการปลูกพืชหมุนเวียนด้วย ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปสวนของนางจองวองจันตคาตบ้านสันบุญเรือง ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย ซึ่งเป็นราษฎรที่เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ปลูกกล้าผักระหว่างไม้ผลในสวน เมล็ดพันธุ์ที่ได้จะส่งให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน และเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงการใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างคุ้มค่าส่วนที่ศาลาอเนกประสงค์ของบ้านสันบุญเรือง ทอดพระเนตรการรับซื้อเมล็ดพันธุ์ของโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน มีผู้เข้าร่วมโครงการ 1,002 ครัวเรือนใน 5 ตำบลของอำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถารกับราษฎรที่เข้าร่วมโครงการอย่างใกล้ชิด ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงงานกระดาษสาจินนาลักษ์ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับโรงงานกระดาษสาจินนาลักษ์ทำโครงการความร่วมมือกับชุมชนพัฒนากระดาษหญ้าแฝกที่ปลูกในศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันมาใช้ประโยชน์โดยใช้หญ้าแฝกซึ่งเป็นพืชเส้นใหญ่สั้นผสมกับปอสาให้เกิดความเหนียวและคงทนตกแต่งด้วยสีและวัสดุธรรมชาติพัฒนาเป็นของใช้และตกแต่งในบ้านส่งจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศสร้างงานสร้างอาชีพให้กับราษฎรในชุมชนกว่า100 คนนอกจากนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและศึกษาเรียนรู้แก่นักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจในการนี้ทรงทำกระดาษหญ้าแฝกโดยใช้เยื่อหญ้าแฝกตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติเช่นดอกไม้สดที่มีสีสันสดใสเส้นปอสาย้อมสีและต้นหญ้า เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันอำเภอแม่สายซึ่งปีที่ผ่านมาผลิตน้ำมันหลักได้3ชนิดคือน้ำมันเมล็ดชาน้ำมันเมล็ดไนเจอร์และน้ำมันเมล็ดมะรุมและยังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เช่นสบู่เหลวสูตรธรรมชาติจากน้ำมันเมล็ดชากลิ่นดอกชาและกลิ่นฮันนี่เบอรี่ด้านการปลูกต้นชาน้ำมันได้ทดลองขยายพันธุ์กิ่งด้วยวิธีเสียบต้นโตเสียบต้นกล้าและปักชำแล้วนำไปขยายพันธุ์ในแปลงปลูกที่ระดับความสูงต่างกันเพื่อคัดเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่รวมถึงสำรวจและเก็บตัวอย่างเมล็ดชาน้ำมันที่พบในป่าจากแหล่งต่างๆนำมาวิเคราะห์หาปริมาณน้ำมันและเพาะเมล็ดเพื่อใช้ในการขยายและปรับปรุงพันธุ์ต่อไป ด้านความร่วมมือระหว่างกรมวิชาการเกษตรกับมูลนิธิชัยพัฒนาได้ทำสวนสาธิตพืชน้ำมันรวบรวมพันธุ์นำมาจัดแสดงเป็นแหล่งเรียนรู้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจทั่วไป ที่โรงอาหารพืชทอดพระเนตรการผลิตปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดและน้ำหมักชีวภาพนำวัตถุดิบเหลือใช้จากภาคการเกษตรเช่นเปลือกข้าวโพดและฟางข้าวมาผลิตเป็นอาหารพืชศึกษาวิจัยอาหารที่เหมาะสมกับพืชน้ำมันแต่ละชนิดและเผยแพร่กรรมวิธีการผลิตที่ถูกต้องให้กับเกษตรกร ส่วนโรงเรือนเพาะชำควบคุมอุณหภูมิสร้างขึ้นเพื่อเพาะพันธุ์พืชน้ำมันชนิดต่างๆ เช่นชาน้ำมันต้นลาเวนเดอร์จากแหล่งต่างๆ รวมถึงพืชเมืองหนาว พืชสมุนไพร พืชสายพันธุ์คาเมเลียและพืชอื่นๆ ที่มีแนวโน้มเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้ทอดพระเนตรแปลงรวบรวมพันธุ์ชามีทั้งต้นชาที่ใช้ใบทำเป็นชาชงดื่ม ต้นชาประดับมีดอกสีสัน และต้นชาน้ำมันมีเมล็ดสำหรับบีบน้ำมัน รวมทั้งพืชน้ำมันชนิดอื่น สวนสาธิตจะปลูกพืชน้ำมันหมุนเวียนตามฤดูกาล ศึกษาสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ และอาหารพืชที่เหมาะกับการเติบโตของพืชแต่ละชนิด เพื่อเผยแพร่ให้เกษตรกรที่สนใจ ที่โรงงานผลิตน้ำมันทรงกรอกเมล็ดงาม้อนลงในเครื่องหีบน้ำมันขนาดกลางเพื่อทรงเปิดฤดูกาลหีบน้ำมันงาม้อนซึ่งเป็นพืชน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 วิตามิน B และมีสารสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายช่วยบำรุงสมองป้องกันโรคความจำเสื่อมและช่วยลดไขมันในเลือดได้ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับได้ทอดพระเนตรร้านขายของที่ระลึกเมล็ดชาและทรงประกอบอาหารเพื่อเป็นเมนูพระราชทานแก่ร้านอาหารเมล็ดชาได้แก่ไอศครีมงาม้อนและน้ำพริกใบชางาม้อน วันนี้เวลา 7:51 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงวางยาสลบสุนัขชื่อเคน่าพันชีวาว่าเพศเมียอายุ 9 เดือนเข้าผ่าตัดแก้ไขกระดูกขาหลังส้นเท้าหักเพราะตกจากที่สูงทีมสัตวแพทย์ได้ผ่าตัดจัดกระดูกให้อยู่ในแนวเดิมและใส่แผ่นเหล็กดามกระดูกและหมุดยึดตรึงจนกระดูกสมานอย่างสมบูรณ์ส่งฉีดยานำสลบเข้ากล้ามเนื้อและให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดส่งฉีดยาชาเข้าช่องไขสันหลังลดความเจ็บปวดและใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบ ในช่วงบ่ายทรงวางยาสลบสุนัขชื่อกูดดี้พันธุ์ปอมเมอเรเนียนเพศเมียอายุ 10 ปีซึ่งเข้าผ่าตัดมดลูกอักเสบและก้อนเนื้องอกที่เต้านมการรักษาที่ดีที่สุดคือทำหมันสัตวแพทย์ได้ตัดมดลูกรังไข่และตัดเต้านมที่มีเนื้องอกออกทรงใช้เทคนิคการวางยาสลบโดยฉีดยานำสลบเข้ากล้ามเนื้อและหลอดเลือดร่วมกับการฉีดยาชาเข้าช่องไขสันหลังและทรงเฝ้าติดตามสัญญาณชีพจนเสร็จกระบวนการ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ